บัดนี้
ก็หันเฮ็ดออกก็หาเฮ็ดหัน
เออ
จิรอออกก็หาจิรอแต่ขายแล้วก็ซื้อข้าว
อื
บางทีเขาให้แลกขุดจิรอแล้วให้แลกข้าวก็แลก
ม อื ม
ไป
โดย
โดย
ก็คือว่าเคยอดข้าวเคยพาลูกหิวอยู่บ่
โดยเคยอด
อ๋อ
หมดบ้านนี่อดคือกันหมด <laughs> โดยบ่บ่มีไผขอได้
จะบ่มีไผขอไผได้เนาะ อ๋อคือว่า กาหลายมื้อหลายหลายเทื่อบ่ที่ว่าพาลูกหิวข้าวหิวน้ำนี่
โดยลายมือลายเทื่อ
อืม ครับสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่องตะวันบ่าวลาวอีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ยอ่ามื้อนี้บ่าวตะวันก็ได้เดินมาทางมาเนาะกับทีมงานนี่แหละพี่น้องก็มาหมู่บ้าน บ้านหนึ่งพี่น้องเนาะก็อยู่ ห่างจากตัวเมืองสมควรพี่น้องทางมาก็ ลำบากเติบเนาะ ส่วนจะเป็นบ้านใดนั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ๋ย อ่าพี่น้องเอ๋ยเนาะทางทีมงานเราก็ได้เดินมาหมู่บ้านบ้านหนึ่งก็ยังบ่ทันรู้ว่าเป็นหมู่บ้านอีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลังคา อยู่ประมาณ สิบปลายหลังคาได้เนาะน่าจะได้ประมาณสิบปลายหลังคาพี่น้องเอ๋ยก็อยู่ชนบทอยู่นอกเมืองคักอหลีพี่น้องเอ๋ย ก็ มากับทีมงานเราแหละเนาะ พากันบุกบืนข้ามห้วยข้ามห้องมาบุป่าบุดงมาพี่น้องเอ๋ยก็มากับทีมงานบ่าว อ่าวันใหม่เพิ่นก็มานำกันมื้อนี้เนาะเป็นทีมงานเดียวพี่น้องเอ๋ยโดย
โดยสบายดี โดยเจ้า
ก็พากันบืนป่าบืนดงมาเนาะเมื่อกี้นี่ว่าวันก็คำห้วยคำห้องมาพี่น้องเอ๋ย้
<chuckles> โอ โหดโหด
แม่นก็มีมาฮอดหมู่บ้านนี่ก็ยังบ่ทันฮู้ว่าเป็นหมู่บ้านหยังเนาะบ่าวันใหม่
หนทางโหด โดย โดย
ก็สิมีอยู่ประมาณสิบปลายหลังคาเนาะ
เจ้า
ตามที่เห็นพี่น้องเอ๋ย ก็เป็นบ้านห่างๆกันเนาะบ้านกันหลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ก็ซ้ำเห็นนี่แหละเนาะ ก็เดี๋ยวว่าตะวันกับทีมงานก็สิเข้าไปทักทายครับ ชาวบ้านเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังอยู่กินจั่งใดพี่น้องเอ๋ย ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะทางทีมงานเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทักทาย สบายดีครับ เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ๋ย ก็สิพาพี่น้องเนาะเข้ามาทักทายสบายดีมา ทำความรู้จักกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ๋ย ก็เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่เนาะ ก็ย่างมาทักทายสบายดีเพิ่นนำกันพี่น้องเอ๋ย อ่าเลี้ยงหมูหลายเนาะบ้านนี่เนาะ
โดย
อันนี้ เป็นหมู่บ้านอย่างเนาะเอ้ย
บ้านกำลังเนื้อ
กลางเหนือ
โดยกำลังน้อยเออ
ตอนนี้บ้านกลางน้อยกลางใหญ่อยู่ในพุ่นบ่
โดย โดยกำลังวัด
อืม คือบ้านนี่น่ะย้ายออกมาแต่ดนนะบ่
โดนประมาณ
ได้จักปีประมาณวะ
หอแล้วบ่ เจ็ดแปดปีบ่เฮ้ย
โอ้โดยโดย
ฮะ
อื
สิบปลายปี
ม สิบปลายปีได้เนาะ
โดย
กาจักจักหลังคาเฉพาะหมู่บ้านนี่ฮอดบ่ซาว
หก หกหลังคา
หกหลังคา
หกหลังคาเฮือนโดย
โอ้บ่ฮอดสิบซ้ำเนาะมีแต่หกหลังคาหนึ่ง
บ่บ่ฮอด โดย
โดย คือเจ้านี่ก็ย้ายออกมาแต่บ้านใหญ่พุ่นบ่
โดยง่ายออกมาจากบ้าน
อืมย้ายมานี่จักปีแล้วซะ
สิบสิบปลายปีแล้ว
โอ้สิบปลายปีเนาะ
เฮิงๆหุ่นวะ
นั่งอยู่นี่ก็ได้ดอก
<laughs> ลูกบ่สบาย
โอ้ลูกเพิ่นบ่สำบายเนาะ
โดย
อ่าเจ้ามีลูกจักคนก็
ลูกสามคน
ลูกสามคนอืมคือว่าเป็นไข้บ่หรือจั่งใด
โดยเจ็บท้อง
เป็นจักมื้อเลย
เมื่อวานนี้
เออเด็กน้อยเป็นไข้หลายเนาะช่วงนี้ก็
ไปโรงหมอ ไปยืมเงินเขา
อื
ยืมเงินเขาไปโรงหมอ
มคือว่าเงินค้ำเจ้าก็บ่ได้มีบ่
บ่บ่มี
โอ้ไปยืมเงินเขาเนาะ
โดย
โอ้โดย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 
สามพันลูก
และอยู่นี่นะพากันเฮ็ดทำมาหากินหยังอยู่นี่นะนำหมู่บ้านนี่นะ
แย่ไข่มดแดงนี่ก็เก็บ
เนี่ยไข่มดแดง
แย่ไข่มดแดง
มะกอกมะกอกก็สิหมดแหละ
เก็บมะกอก
โดยขุดตะปู
มะกอก
โอ้โด
ก็บ่พอ
ขาย
ยโอ
หลาย
ซื้อเป็นนัวมาพริกแล้ว
้ พอได้เสือเพชรแป้งนัว
โดย
เออพอกินทาน
อื ม
ว่าจะได้
ให้หน้าตะกร้าได้สมเจ้าก็มีอยู่บ่
โดยมี
อืมเฮ็ดแต่ละปีก็ได้หลายอยู่บ่
บ่ได้หลายได้สิบซอบ
ได้สิบสอบหนึ่ง
เพื่อนนี่แม่นี่ก็ได้สิบห้าซอบแต่มันบ่กุ้มโดยนี่
เออคือผู้นี้นั่นแม่บ่
เออเออลูก
หันแม่
เออนั่นใช้เรือนเจ้าใช่ไหม
แน่ลูก
อืมหลังนั้นเนาะ
อืม
อันนี้คือลูกสาว
โดย
เนี่ยลูกไผ่
อันนั้นลูกไผ่อื
เออ
ม
เนี่ยล้าน
โดย คือสมมุตินี่เฮ็ดทำมาหากินหยังซะมีแต่เนี่ยไข่มดแดงหั่นบ่
แม่ไข่มดแดง
ก็
ตะปู
ได้อยู่บ่ไปกะ
กะบ่ได้เฮิงๆกะไปขายเทื่อนึงแม่นขายในหมู่บ้านแบบไปขายพู้นอยู่เมืองชนอีก
เออ โอ้แบบ อืม
ย่างไป
<laughs> จัก
หัน
ย่างเอา
หันฮอด
จักกิโลจักจักหลักกิโลอันไปเมืองชนน่ะเนาะรู้จักอยู่บ่
ไกลนี่
ไกลบ่
ประมาณจากละไกลเติบ
อื ม
อาหมอ
บ่ได้มีรถมีรางบ่ในบ้านนี่นะจ๊ะ
นี่บางทีก็มีอะบางทีบ่มีน้ำมันรถใช้ก็
ก็ย่างไป
ย่าง
โอ้คือว่าแหย่หมูไข่มดแดงมาแล้วโฮม
ยัง
มันบ่กุ้มหันถือรถไถแล้วก็บ่มีน้ำมันรถสิใช้อีกเพื่อสิซื้อหมกพริกแป้งนัวมันบ่กุ้มกิน <laughs> โดย
ไว้บ่ อืมโดย เอ อได้บ่หลายเนาะ ไปแหย่เทื่อหนึ่งได้ประมาณจักกีบ
บางทีก็สิบพันซาวพัน
สาม เอออันย่างไปแล้วไกลอันนั้นได้สิบพันสามพัน
โดย โดย
อืม
นี่ก็หาบมากอกเด้หา
คันว่าขี่รถจักรไปขายก็ซื้อน้ำมันรถก็เบิดแล้วเนาะ
บ่มีหั้นรถจักรรถจักรก็ตายก็บ่มีเงินสิแปลง
เออ โดย
รถจักรก็รถจักรเพื่อนนี่แม่แหละ
โดย
โดยหากมันตายแต่เฮิง <laughs>
อยู่ละ
ตาย
อืม
มันตายมันมีเงิน
เงินบ่พอใช้
บ่ได้ไปหาบ่ได้มื้อนี้นะ
มื้อนี้ยากลูกเป็นไข้บ่ได้ไป
ยากไข้อ๋อ
จิน้อยระเด้เลยไปเปาะก็เลยเจอ
อืม
นั่นเฮือนนั่นไปน้องไผ่
อืมไปคุมื้อบ่เพิ่นก็
บ่ได้คู่มือแล้ว
เออบัดมื้อใดบ่ไปแต่ก็คือว่าพากันนั่งอยู่ซื่อๆ
หาเวียกแล้วไปหันไปนี่แหละมันยากแท้ๆคาด
อืมโดย งัวควายก็มีอยู่บ่แถวเจ้าก็
บ่มี
บ่มีงัวบ่มีควาย
โดย
เออ ข้าวน้ำเด้ค่ะมีกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้มดอกนายเอ้ย
อืม ถือว่าขาดแคลนมาเหิดหลายปีเลยเนาะ
โดย
ฟืนไฟก็บ่ได้มีเนาะ
โดยบ่มี
ใช้ใช้ไฟหยังยามค่ำยามแลงมา
บางทีก็ทาน
ใช้ถ่าน
<laughs> ใส่ถ่านวิทยุหันแหละนะโดยใส่โคมเขาทาน
อ๋อใช้โคมหั่นบ่ ใช้โคม โดย
บางทีบ่มีก็ขี้กระบองไปเก็บขี้ตกอยู่โคก
อืมใช้ใช้กระบองเนาะ
โดยบางทีมันมีก็ขายกระบอง
โดยโดยโดย อ๋อ
ได้สิบสิบเช้าๆซื้อเป็นนัว
โดย
ได้ขนมลูกอีกเมื่อกะลูกกะ <laughs> อยากกิน
<laughs>
หลายอย่างหลายแนวอะ
เออ
ใส่ลาใส่การอีก
อืม
เหลือดอง
นี่ดางโปกแขนเนาะก็คู่มือคนตาย
อืมพวก มีดองพวกแคนเนาะ
ละ
เออ
เออก็บ่มีฮอดเงินผู้ใดเนาะเป็นดองเรื่อยกะ
อืม
เป็ดไก่ชมเจ้าก็บ่ได้มีบ่อย่าว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
มีสองโต
โอ้มีไก่สองตัว
โดย
อืม
ไข่ อายก็สบาย
อืมถือว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่มีแต่หกหลังคา
โดยหกหลังคา
อื ม
ว่า
เออมีมีทางไปใช้อีกแน่นี่มีทางแดงทางหยังบ่
บ่มีทางแดงอันนี้หันทางเขามาดุดวิกวิกหันทางนี่ก็ออกไปฮอดเมืองส้นเลยเนาะ
อื
แต่มันก็ยากหันยามพ้นแห่งยากมันอันนั้นค่ะ
ม เออโดยโดยโดย
บ่มีทางแดงทาง
เป็นทางที่ว่าทางไปซื่อๆเนาะ
โดยทางไปซื่อ
โดย อ๋อ น้ำในได้กินได้ใช้น้ำกินน้ำหยัง
ๆน้ำนั่นได้น้ำจางนั่นเขาไปหาผู้
เอ อกินน้ำสร้างเอาเนาะทางนี้นะ
<laughs> โดย มันยังอึดแล้วนี่หัน
มันยังอ่อนแล้วมันยังมัดแล้วเลย
อื ม
น้ำอาบกาในหันน้ำกินกาในหัน
กาทุกปีมันทุก โอ้ทุกปีก็กุ้มอยู่บ่
บ่กุ้ม
บ่กุ้มว่าบัดน้ำสร้างตอนนั้นมันแห้งเนี่ยไปกินไสบัดนี้
หยัง
บัดน้ำสร้างมันบกมันแห้งเนี่ยไปกินอยู่ไสบัดนี้จ้ะ
ก็กินในหันเลยนายเอ้ยแต่ถ้าเอาหันมือใดใดก็ได้มือใดบ่ได้
ถ้าเอา ป้าลำบากเนาะน้ำกินกะ
ลำบากอีหลีนาย <laughs> บ่ได้ทั่ว
<laughs>
อันนี้หันยังพอกินอยู่ผัดนั้นมันสิหมดแล้วอันนี้ค่ะ
คือว่า อืม คือว่าคนหกหลังคาเนี่ยไปกินน้ำบ่อนเดียวหั่น
โดย
อาบอยู่หั่นกินอยู่หั่น
โดย
บัดมันหมดมันแห้งคือว่าได้ไปนั่งท่าเอา
โดยนังคะ
เออตักเอาเทื่อละบวยเทื่อละโอได้เนาะ
โดย
อืม
ผัดมันแห้งพุ่นกับพุ่นไปอาบพุ่นห้วยก็ไกลอีก
อื
ที่ไปอาบไปย่างไปโอ้โห
ม โดยโดยโดย
ไกล
น้ำกินก็ยังอึดเนาะทางนี้
โดย
อืม <coughs> ถ้าว่ามีน้ำก๊อกน้ำหยังสากกะไคเนาะมีอันนี้เนาะบ่ได้ใช้
โดยโดย
เออน้ำก๊อกน้ำบาดาลก็บ่มี
โดย
ใครได้หันมีอันนั้นใครได้
อืมก็มีน้ำบาดาลถือว่าครอบครอบครัวนี่อยู่ได้เนาะ
โดย
อื
นี่เคยโยเลยโยไป
ม
<laughs>
น้ำบ้านนี่เขาก็ส่วนหลายเขาเฮ็ดหยังซะ
กะแย่ไข่มดแดงหากะมาได้นั่น
แย่หา หาแย่ไข่มดแดงกินคือกันเนาะ
โดย โดยคือกันหมดนี่กาไปขายมะกอกขุดกระปู
อื ม ยันว่าแบบมีปลูกมันปลูกหยังบ่มีบ่น้ำบ้านนี่นะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
เออ
นั่นน้องสายกำลังหาสิปลูกหักเพื่อสิขุด
โอ้ขุดเอาเนาะ
ยังกำลังเป็นหัวโดย
อื
เอา
ขุดบ่มีเงินไอ้นายเอ้
มโดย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 
ย
หันมีรถดุดใครได้
ไปชื่อมันเขาอีกอันนั้นกะ
โดย อื
ซื้อ
ม
แบบบ่มีเงินสิซื้อน้ำมันรถไถอีก
คือลูกนี่ เล็กน้อยนี่เขาเขาได้เข้าห้องร่ำห้องเรียนอยู่บ่
อันนี้ล้าน บ่ มันไกลยากหันไปส่งลูก้ไปโรงเรียนแหละพ่อแม่ก็บ่ได้เงินอีกบ่ได้สิให้จ้างให้เขา
มันโอ อืม
พุ่นเข้าบ้านใหญ่พุ่น
ไปย่างเข้าโรงเรียนอยู่บ้านใหญ่
โดยโดย
อ๋อ ถือว่าบ่ได้เรียนเนาะเด็กน้อยนี่เนาะ
โดยบ่ได้เรียน หันไกลๆไกลแน่
อืม
ห้องใหญ่พุ่นแล้ว
อัดอ้าบัดอัดอ้าอัดอ้า
เขายาง
เออให้ให้มัน
อ๋อ
สอง
ให้กลุ่มก่อน
เขาเฮีย
โดย
กลุ่มตนเองใครแน่ ให้จังปะได้ อัดอ้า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 
เอาอยากโกบ
ได้หยังกินแต่ซำมื้อนี้
ที่ก็กินกระปูบางทีก็จำมักพริก
อ๋อ เออ
แหงมันบ่มีหน่อไม้อะไรยามนี้หันยำหน่อไม้
โดยโดยโดย
มันนี่หันลูกคอยซื้อปลาโตหนึ่งโตสาวพันแล้วกู
กินแต่หน่อไม้คู่มือแกงหน่อไม้คู่มือ
จะได้เงินนี่เขาว่า
อืม <laughs>
ปลาพัน
เอ
ปลาน้อย
เขามาขายค่ะ
อสิปลูกผักปลูกหญ้าก็ปลูกยากเนาะทางนี้มันบ่มีน้ำเนาะ
โดยยากบ่มีน้ำ
แม้แต่น้ำสิกินสิอาบก็ยังบ่มีเนาะถือว่าขาดแคลนหลาย
โดย โดย
หมู่บ้านนี่เนาะ
โดย
อืม ตะกี้เจ้าก็อยู่นำแม่พุ่นบ่
โอ้ย อยู่ปีนึง
ปีหนึ่ง
โดย
อืมออกมานี่จักปีแล้วจะออกเฮือนจากเพิ่นมานี่
สามปีแล้ว
สามปีนี่เนาะเอ่อ
โดย
ขออนุญาตถามเนาะเจ้านั่นชื่อหยังเนาะ
ซื้อแพง
ชื่อแพงเนาะ
โดย
โดยอายุจักปีแล้วจื่ออยู่บ่
บ่จื้อ <laughs> เออโดยหลายปีแล้ว
บ่จื่ออายุเนาะ โดย แม่ได้ซะชื่อได้แม่ขอโทษเด้อ
นั่นนะ
เอามาระมือนางพัน
มันพันพัน
นางพันแพงเนาะเจ้านั่นเป็นลูกกกบ่
บ่
ลูก
ลูก ผู้ที่สาม
ผู้ที่สามโอ้แม่หันมีลูกจักคนซะนะ
สี่คน
สี่คนลูกที่สามอืมโดย
ผู้หญิงสามผู้ชายผู้เดียว
เออผู้ชายน่ะคือว่าเอาเมียมาอยู่นำนำเจ้าหัน
เออเออ
โดยโดยลาวเทิงเอาเมีย
โดยโดยโดย โดยอืมพี่น้องเนาะ
นี่ตะตังปิ้งเป๊ะปิ้งเป๊ะอืม
สาวแพง
แบ่งกันอืมเออ
เจ้าหันแต่งงานมาอยู่กินกับลูกกับผัวมาจักปีแล้วซะ จื้ออยู่บ่
จือละสิบปีบ่เหรอ
ได้บ่สิบปี
เธอบ่สิบปีฮะทายแต่งงานน่ะ
อืม
ประมาณฮอดแล้วละสิบปี
โดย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 
เอออ่าตะโก้ตะโก้ตะโก้กัน
เออ หากข้าวน้ำก็มีพอได้กินอยู่บ่แต่ช่วงนี้หรือจั่งใด
ฮะบ่มีเมื่อกี้นี่ก็เอื้อยมาให้ <laughs> หมดแล้วข้าวหันบ่พอกิน
เออ อืม
ข้าวได้ข้าวสิบซอบ
เบิดเบิดเบิดแต่เหิง
โดยหมดมาข้าวปุกซอบหนึ่งนี่แหละ <laughs> บ้องเหือนกากู
เออ โดย บัดนี้ก็ บัดนี้คือว่ามีแต่ไปหาแหย่ไข่มดแดงหาเครื่องป่าของดงขาย
โดย
ได้มื้อสิบมื้อซาวซื้อข้าวกินบ่หรือจั่งใด
โดยบางทีมันก็บ่พอได้ไข่มันแดงก็มันอึด
อื
อึดอีหลีล้ออึดแล้วปีนี้ค่ะ
ม โดย
ปีกายยังว่าไข่แน่
มันพอดี แนวคน
เออใช้ชีวิตแบบนี้มาสิบปลายปีแล้วบ่
โดยแบบนี้ตลอดใช่
อือก็แบบหากินเช้าค่ำแบบนี้ไปตลอด
โดยมันยามพ้นแห้งยากข้าวสิหาข้าวกินแห้งยากบางทีก็ขาดมือหนึ่งสองมือก็บ่ได้กิน
อ๋อ บัดคือหน้าฝนนี่เฮ็ดหยังซะพากันเฮ็ดหยัง เฮ็ดเฮ็ดแต่นาหั้นบ่
ยาม เฮ็ดแต่นา ยามพ้น
อืมเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้
ก็หันเฮ็ดออกก็หาเฮ็ดหัน
เออ
จิรอออกก็หาจิรอแต่ขายแล้วก็ซื้อข้าว
อื
บางทีเขาให้แลกขุดจิรอแล้วให้แลกข้าวก็แลกไป
ม อื ม โดย
โดย
ก็คือว่าเคยอดข้าวเคยพาลูกหิวอยู่บ่
โดยเคยอด
อ๋อ
หมดบ้านนี่อดคือกันหมด <laughs> โดยบ่บ่มีไผขอได้
จะบ่มีไผขอไผได้เนาะ อ๋อคือว่า ก็หลายมื้อหลายหลายเทื่อบ่ที่ว่าพาลูกหิวข้าวหิวน้ำนี่
โดยลายมือลายเทื่อ
อืม โดยโดยโดย ลูกสามคนเลยเนาะก็คือยังสิเอาอีกอยู่บ่เลยลูกนี่นะหรือจังไดแต่
โดย จัก
เออถ้าพ่อได้อยากเนาะอยากให้ว่าอยาก
โดย
เศร้าก่อนเนาะทางทางลูกนี่กันเศร้าได้
โดย โดย
<laughs> แม่นเพราะว่าอันเพราะว่าครอบครัวก็ยังขาดเขินเนาะ
โดย
เฮาก็สิลำบากนำลูกนำเต้าอีกหั้นนะ
โดย
อืม ผู้หญิงเบิดบ่
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
อืม
ผู้ชายก็
โดย
ให้
เป็นไข้
โดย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 
เจ็บท้อง
เออ
ยืมเงินเขากู้เงินเขามาไปโรงหมอ
อื
แต่เพื่อที่หาให้เขาอีก
ม ยืมมาเท่าไรยืมยืมเขามาเท่าไร
เฮิง แสนปลาย
เออพาลูกไปห้องหมอแล้วบ่ล่ะ
โดยไปแล้วหากนมาเมื่อวาน
อืมเพิ่น
ก็ยังเจ็บทั้งเจ็บเมื่อย
เพิ่นเอายาให้กินอยู่บ่
ก็ยังว่า ให้
อืม
ให้ยาปลากับยากับยายังได้
ขาดเคินหลายเนาะทางนี้เนาะเอ
โดย
อ ให้หน้าตากว้ากะบ่พอกุ้มกินเนาะ
โดย
โดยโดยโดย เบิ่งเอาหากะมีเงินอยู่สิบพันกิเอ่อสามพันเนาะ ไว้ให้เจ้าชื่อเปลือกเพชรแป้งนัวเด้อ
ลูกขอบใจเด้อ โดย ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้ง
<laughs> ชื่อยาให้ลูกโดย <laughs>
เจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
กะพอดีมาทางบ้านใหญ่ฮั่นนะครับเพราะบ้านเพิ่น
โดยน่ารักน่ารักเยอะ
แนะนำข่อยมาหาแต่เจ้านี้ ว่าขาดเคินหลายเพิ่นว่าเนาะเฮาก็ได้มาพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม เสื้อผ้าหน้าแพรลูกนี่ก็มีอยู่บ่
นี่ก็เชื่อเขาให้
เออมีเท่าคาคิงนี่บ่
นี่ก็ไป ตาม
เออเขาให้
โดยโดยโดย
ไปแบบว่าเราไปค่ายนั้นอันนี้แหละมีผู้ขึ้นอีดูก็เอาให้แล้วก็
ไป
อื
หาบเอาเมื่อ
ม โดย
เมื่อแล้วก็รุ่ง
คันชุดว่ามีเอารถใหญ่มารถใหญ่เขาได้บ่ทางนี้
โดยใด
ได้เนาะโดยโดยโดย
โดยโดย นั่นมี
อื
เข้าไปที่พูนบ้านดอนสักมีมีทางแว่อีกมี
ม อืม
ทางกะเขามาตัดไม้วิกแล้วเขาก็ เอา
เฮ็ดให้ทาง
ดินในนั้นเด้
เออ
เขา
ทม
เฮ็ดทางให้เนาะ
โดย
ว่าทางไปฮอดทางใหญ่เลยตัวนี้เนาะ
โดยแต่ยามพ้นงั้นมันสิไปยากเด้
โดย อืมโดยโดยโดย
โดยมันบ่ได้งามคือทาง
คือชุมเจ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังนี่เอาหยังล่ะเกลือหมูน่ะ
แบบ ห้ามบางทีก็บ่มี
อืมบ่มีอันหยัง
เอาแต่น้ำน้ำหมวกเขาเอิ้นว่าน้ำหมวกหันเกลือโดยเกลือ
เอออันนั้นหมวกเกลือ เออ
อืมเกลือ น้ำมันเลย
เพิ่นไก่นี่ก็ให้มันหากินเองแหน่เนาะ
โดย
<laughs>
โอ้ยอึด
เออ
อย่างลูกเอ
โดยโดยโดย
ผู้เจ้ายังบ่พอไปให้ไก่กินยัง
้ย
อื
ยาก
มแม่นคนกินก็ยังบ่พอเนาะสิไปเลือกเกลือไก่อีกป้าโธ่
โดย โดย โดย
มีอยู่หมู่มีอยู่หกหลังคาเนาะหมดบ้านนี่
โดย
คันว่ามีอานะมีน้ำมีในก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหมากเพชรหมากพายเนาะพอได้กินบ่ได้ซื้อเนาะ
โดย โดย
อันนี้คือว่าน้ำกินกับน้ำใช้เพิ่นก็อยู่นำกันหันบ่าว
โดย
<laughs> บัดนี้คือว่าน้ำหันหมดแต่ก็ต้องได้ไปนั่งท่าเพิ่นว่า
โดย
นั่งท่าให้น้ำออกมาแล้วก็ไปตักเอามากินมาใช้อยู่หั่น
ใกล้สิหมดแล้วอายเอ้ยน้ำนี่ กลางคืนพี่ก็ยุ่งมาไผไปตัก
โอ้คือว่าไปเผาเอาแต่กลางคืนเลยแม่นบ่
โดยไปเผากลางคืนก็ไปเผา
อื
อันนี้หันยังพอกินอยู่
ม โดย
มันใกล้สิหมดเลยละนี่เหาะสิฮอดเดือนสี่เดือนห้า
อืมยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าเลยเนาะคันไผยังบ่ทันได้ก็
โดย โดย
เออโดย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 ขาดแคลนน้ำเนาะทางนี้ก็
โดย
บ่ว่าแต่ข้าวน้ำก็ยังขาดเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะซั่นเฮาก็สิบ่รบกวนหลายไป
โดย
ขอตัวไปอันเบิ่งเฮือนกับเจ้าก่อน
ต่อต่อ
โดยโดย
อ่าจำเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่ทุกผู้สู่คนนะ
โดยโดยสบายดีโดย
โดยสบายดีแม่สบายดี
เออลูก
อ่าอายุมั่นขวัญยืนนะแม่เด้ออยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานต่อไปเนาะ
ไปดีลูก เออสาธุลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งนะลูกเอ้ย
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ โดย <laughs> เออสาธุไปก่อนแม่เอ้ยอ่ะเฮือนซานเพิ่นก็เนาะพี่น้องเนาะก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยตามสอบถามเพิ่นมากะทุกข์ยากหลายขาดเขินอ่าหมู่บ้านนี่คือว่าขาดน้ำเนาะพี่น้องเนาะน้ำบ่ว่าแต่ข้าวเลยพี่น้องเอ้ยน้ำกินน้ำใช้ก็ยังอึดเนาะเพราะว่าบ่มีน้ำบาดาลอาศัยน้ำบ่อที่ว่าคนขุดขึ้นมาขุดเอาเนาะขุดโอเคพี่น้องเอ้ยปัจจุบันก็ได้มาเนาะพูดเว้าลมกับเจ้าของเฮือนเพิ่นเพิ่นก็ชื่อนางแพงแต่บ่อายุเพิ่นบ่จื้อพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี่ก็ขาดเคินหลายอ่าขาดอาหารการกินเนาะเพราะว่าแต่ข้าวแต่น้ำเลยพี่น้องอ่าน้ำก็ยังขาดเนาะเพราะว่าหมู่บ้านนี่บ่มีน้ำบาดาลแล้วก็บ่มีน้ำประปาพี่น้องอาศัยน้ำสร้างหรือว่าน้ำบ่อที่เขาขุดขึ้นมาเอ้เนาะก็อาศัยทั้งกินทั้งอาบอยู่บ่อนนั่นเนี่ยมันก็บ่พอใช้อ่าบางเดือนเนาะมันหมดก็ต้องได้ไปนั่งเผาเอาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยนั่งเผาเอามื้อละโอสองโออ่าถือว่าหนักเนาะแม้แต่น้ำกินนี่ก็ยังขาดพี่น้องข้าวน้ำปลาน้ำปลาก็อึดบ่มีไผคอไผได้เลยเพิ่นว่าอ่าก็มีบางมื้อก็พากันอดกันอยากกันหลายครอบครัวกันเนาะโอเคพี่น้องมาตะวันกาจะได้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยก็สิพอตัวไปเบิ่งครอบครัวอื่นเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม